เชื่อกันว่าโบสถ์แห่งนี้ ใครที่ได้มากราบไหว้ขอพร จะสามารถพลิกชีวิตได้เลย คนดวงตกชีวิตไม่ดี ถ้าได้มากราบขอพรแล้ว ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น จากร้ายจะกลายเป็นดี KOBY Let's Go ค่ะ วันนี้กบจะพาเพื่อนๆมากราบขอพรพระกันนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ ตอนนี้กบอยู่ที่วัดบางกุ้ง จังหวัดสมุทรสงคราม โห คนมากันเยอะมากๆ ต่อแถวกันยาวเลย วัดนี้จะอยู่ในค่ายทหาร เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า สามร้อย ปี คนเยอะไปต่อแถวกันค่ะ รบกวนแต่งกายสุภาพ ผู้หญิงใส่สั้นเหนือเข่า เขามีบริการผ้าให้นุ่งก่อนเข้าโบสถ์ค่ะ โบสถ์แห่งนี้มีชื่อว่า โบสถ์ปรกโพธิ์ เป็นแห่งเดียวในโลกที่มีความมหัศจรรย์ ซึ่งมีต้นไม้และรากไม้ปกคลุมโอบล้อมไว้ โดยมีต้นไม้สี่ชนิดด้วยกันคือ ต้นโพ ต้นไทร ต้นไกล และต้นกลาง มีผู้รู้บอกว่าอายุของต้นโพกับต้นกลาง ที่ปกคลุมโบสถ์แห่งนี้ อายุกว่า สองร้อย ปีเลย สิ่งที่กบจะพูดต่อไปนี้ ต้องตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ ตามเข้ามาในโบสถ์กันค่ะ พอเข้ามาก็รู้สึกได้ถึงความสงบและศักดิ์สิทธิ์ ภายในโบสถ์ปรกโพธิ์ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อนิลมณีองค์ใหญ่ เป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากๆ ภายในโบสถ์จะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังอายุเก่าแก่ และตรงมุมด้านในจะมีรากของต้นโพด้วยค่ะ ความมหัศจรรย์ของโบสถ์ปรกโพธิ์ และความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนิลมณี โด่งดังจนทำให้หลายๆคน รวมทั้งชาวต่างชาติ แห่แหนกันมากราบไหว้ขอพร เชื่อกันว่าให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพียงหนึ่งข้อ คนดวงตกชีวิตไม่ดี หากมากราบขอพรหลวงพ่อนิลมณีแล้ว จะพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีได้เลย คนดวงดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป และเชื่อกันอีกว่าใครที่มาขอพรตอนกลางคืน จะยิ่งดีจะเห็นผลทันตาค่ะ วัดบางกุ้งเปิดทุกวัน ใครจะมากราบขอพรตอนกลางคืน แนะนำให้หาที่พักด้วยนะคะ เพราะอาจจะต้องเผื่อเวลาในการเข้าคิวต่อแถวกันยาวเลยค่ะ สามารถมาวัดบางกุ้งได้ทั้งทางรถส่วนตัว บริเวณวัดกว้างขวางจอดรถได้สะดวก หรือจะมาทางเรือ ขึ้นเรือได้ที่ตลาดอัมพวาค่ะ ใครมาเที่ยวอัมพวาสมุทรสงคราม ต้องมากราบหลวงพ่อนิลมณี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ฝากกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน หรือไปกินอะไร ต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ